สวัสดีครับพบกับผมบ่าวสกลคนสว่างนะครับผมแรงงานไทยนี้อิสราเอลพี่น้อง มื้อนี้ผมพามาเบิ่งนะครับ พามาเบิ่ง อาชีพของหัวหน้าพงนะครับ ที่เห็ดไม้กวาดขายเพิ่นเอา ไอ้แคมมาจะใส่นี่ครับนี่ครับนี่คือแคมเลยพี่น้อง ที่ทำไม้กวาดด้วยครับนะครับ ที่ทำไม้กวาดนะครับ หลังเลิกงานนะครับ เราเห็นไม้กวาดขายนะครับใครอยู่ใกล้อุดหนุนเราในเด้อครับคันละ50 บาทถือว่าบ่แพงเด้อพี่น้อง50เช็ค นะครับเพราะอย่าง ถ้าใครอยู่อิสราเอลจะฮู้ว่า ไม้กวาดบ้านเพิ่นนี่มันสิเป็นพลาสติกมันบ่คือบ้านเฮาบอกง่ายถ้าคนไทยเห็นนี่ อยากได้ไปกวาดเลยนะครับ นะครับมาเบิ่งเจอหัวหน้าพง สวัสดีครับหัวหน้าพง
โอ้มาแซนอ
วาย
บ่าวสกลโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับผมมื้อ
ตามมาถ่ายคลิปเดี๋ยว ออเดอร์เข้า
นี้ออเดอร์เขาครับมื้อนี้
นะครับ
มาตัดแขมไออยู่อิสราเอลฮะครับ พี่น้อง
ไหนตัดให้เพื่อนเบิ่งนะ
สูงครับ
นี่เอาลงใกล้ๆเลย
มันสูงเขาต้องกองลงมาครับมาตัดเอาครับนี่ครับ
นี่ เอาลง นี่แขม
ครับเขามาตัดเอา
ไม้กวาด
ตัดเอาครับ
นี่ครับเอา
ตัดแล้วเขาก็ต้องมาลอกอันนี้ออกอีกครับพี่น้องนี่ เฝ้าหลายพี่น้องหอดไปถอดหอดหมวกกันน็อก
เอา
มื้อเนี่ย
โหเนี่ยหลังจากเลิกงานมากับเป็นอาชีพเสริมนะครับ
หลังจากเลิกงาน แม่นครับ
ได้ขายไปจักคันเหรอ
ไม่ขายไป5 6 คัน7 คัน8 คันแล้วพี่น้อง
8 คันแล้วครับ
ครับ 8 คันแล้ว
ครับกับใครอยากได้ไม้กวาดบ้านเฮาเลยนี่ครับ
ครับ
นะครับเราทักเปลี่ยนนะครับผมเงิดเราอยู่บ่เงิดก็เงิดทะละวะบ่ละก็ได้เราเฮ็ดเก่งเราที่จริง ถ้าใครติดตามบ่าวสกลมาตลอดบ้านไม่เท่าผมทักไม้กวาดขายพี่น้องแต่ผมนะเฮ็ดบ่เป็นผมมีหน้าที่เราคันฟอยตอนกลับไปจากอิสราเอลแท็กแรก นะครับแต่มาวันนี้มาเห็น นี่ครับหัวหน้าพงแวบนะครับหมอเป็นไผหรอกหัวหน้าพงแวบพงแวบเท่านี้ละครับ
ฮ่าฮ่า
นี่ครับ เรามาจากไหนมาเห็นป่านี่ไปจากไหนมาจากไหนยังไม่เห็นป่าเขียมนี่ไอ้
ไม่ ไป หากินนะพี่น้องซิดเบ็ด
หาอยู่หากินทิดเบ็ดก็เลยมาพ้อป่าเขียมป่านี้
หาซิดเบ็ด ไม่เห็นปลาแขมปลานี่มันงามดีพี่น้อง
ครับ
เลย
มันเป็น
มาเอาแขมอยู่นี่
ครับ ว่านี่ไหม
มาเฮ็ดเอไม่กวด
ไม่กวาดพี่น้องเอา
ห้อยล่ะพี่น้อง
นี่แหละครับ เดี๋ยวเห็นหน้าบ่าวสกลฮ้อนแดดพี่น้องอู้ฮ้อนแดด
โอ้แดดแห้งเลยพี่น้องเอ้ย
แดดแห้งนะครับตอนนี้ขนาด4 โมงแล้วนี่4 โมงกว่าบอกเฮ้ยตอนนี้
แม่นครับ
4 โมงกว่าแล้วแดดแห้งๆครับพี่น้อง จนได้ยีตายีหน้ายีตาครับเอาให้เพิ่นเอาก่อนผมก็ มาเบิ่งนี่ป้าใหญ่ดิพี่น้องป้าเขียมนะครับ ป้าเขียม
ป้าใหญ่พี่น้องเงาอาลาด
ป้าใหญ่นะครับ ใช้บางเขาเห็นงานอยู่ไส
ฮะ
เขาเห็นงานอยู่บางไหน แคมเขาเห็นไหม
หันเทิงหันเทิง
บ่
ขึ้นเทิงเป็น
โอ้ เทิงนี่ว่าท่านพี่น้อง นี่ครับว่างเห็นงานอยู่เทิงๆนี่ว่าท่านนะครับ อยู่เทิงนี่แหละครับ ว่างเฮ็ดงานนะครับ เอา โอเคครับ มื้อนี้มาเบิ่งหว่างที่เพิ่นเอาไปเฮ็ดไม้กวาดคือหว่างนี้แหละพี่น้องนะครับ หว่างนี้แหละ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนละครับเนาะ ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ ลาไปก่อน ลาไปก่อน เอา ก่อนลาพาย่างมาเบิ่ง พาย่างมาเบิ่งคลองน้ำนะครับ หว่างนี้ก็จะเป็นคลองน้ำนะครับ คลองน้ำคลองหยังนะครับ นี่แหละแขมพี่น้อง ไม้กวาดนะครับ บ้านแม่เฒ่าผมนี่เฮ็ดขาย แม่เฒ่าเป็นคนเฮ็ดขายเด้อพี่น้อง ไม้กวาดนะครับ ผมพาเพิ่นไปซื้ออยู่พู้นนะครับ อยู่ไอ้แถวบึงกาฬพู้นนะครับ ถึงไอ้บ้านแพง แถวบ้านแพงนครพนมพู้นนะครับ นี่มันเป็นไม้แขมเฮ็ดไม้กวาดเนาะพี่น้องเนาะ เอา โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ใครที่เข้ามารับชมกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปบ่าวสกลด้วยครับ บ่าวสกล คนสว่างแรงงานไทยในอิสราเอลครับผม สวัสดีครับ